กินข้าวจ้าพี่น้อง มีทอดจักจั่น ตำแตงแล้วก็หยังอีกก็แม่นั่น
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว ปลาแห้งทอดจ้าบักแตงโมเดี๋ยวเฮาถามยายเบิ่งแล้วกินข้าวแซ่บบ่ แซ่บบ่อีแม่
แซ่บอยู่
อ่าแซ่บอยู่
มาเด้อมากินกันเด้อ
อืม
อ๋อ
หืม แซ่บอยู่ว่าติ ยายกินข้าวแซ่บอยู่จ้าเบิดเทละจักจานแม่
เจอละสองจานเดียว
เทละสองจาน <laughs> กินข้าวกับก๋วยเตี๋ยว กับทอดจักจั่นจ้า เบิดเทละสองจาน มาเด้อมาเด้อมาแซ่บๆน้ำกันจ้าพี่น้อง เบิ่งยายกินโลดพุ่นน่ะสดหอดตำแตง ขูดฝอยๆจ้าตำแตงขูดฝอยๆยายแล้วก็ยำได้ เบิ่งยำเขา แขวเหลือจักเล่มแล้ว เบิดไปจักเล่มแล้วแขว
อักว่ะ
เบิดหลายเติบจะว่าหังพยายามกินอยู่แม่นเนาะ
อืม ยังอยู่สิบเอ็ดว่ะ
อืมแขวยังอยู่สิบเอ็ดเล่ม ตำแตงผู้เฒ่ายำได้จ้าแต่ว่าหันตำบักหุ่งนี่บ่ค่อยถนัดปานใดแม่นบ่แม่
อืม
ตำบักหุ่งมันอยากเหนียวก็แตงเนาะ ตำแตงนี่แซ่บจ้ะ ยายเรากินได้พอดีเราก็ยำ กินข้าวแซ่บแซ่บยายก็ได้ทีละสองจาน เบิ่งทอดจักจั่นจ้า เมื่อคืนนี้เฮากินก็แซ่บอยู่เด้เนาะแม่เนาะทอดจักจั่นเนาะ
อืม เอาดู
มันมันทอดจักจั่น เนี่ยพี่น้องเคยกินบ่จ้าเคยกินบ่นี่ทอดจักจั่น หลานเอามาส่งเก็บมาจากสวนลำไยว่าซั่น เพิ่นเก็บมาจากสวนลำไย เมื่อคืนนี่ก็กินแล้วล่ะแซ่บแซ่บ อีแม่ก็กินว่าแซ่บอยู่ ทอดจักจั่น
กินกับข้าวแซ่บอร่อยดีเด้อ
อืม จะเบิ่งเราสิกินให้เบิ่ง แปดสิบบวกบวกจ้า กินกับข้าวแซ่บอร่อยดีแล้วว่า เสียงหยังมันกล่อมรถ มันดีเนาะพี่แม่เนาะ มันมันดี
นั่นอยู่สิมาตำใจแบบว่าเห็ดดิบ ตำใจอันบักนาวแซ่บอยู่เด้อ
แม่งจักกะจันน่ะ ตำดิบใส่บักนาว
อืม
อืม ผู้เฒ่าว่าจักกะจันเอามาตำดิบใส่บักนาวก็แซ่บว่าซั่น เพิ่นเคยกินเนาะ แต่กี้หมดเจ้ากินจั่งซั่นดิแม่
อืม
อืม แล้วว่าตำดิบใส่บักนาวเป็นแจ่วก็แซ่บว่าซั่นว่า
ใช้ผักถั่วหัวหอมมาแซ่บก็กันนะ
อืมใส่ข้าวคั่วหัวหอมเข้าไปพะนะ ผู้เฒ่าเพิ่นเคยกิน กินอยู่กับเด็กน้อยสองคน แต่บ่ไทยเห็นดอกจ้าเด็กน้อย เด็กน้อยเขินเด็กน้อยเขิน ไทยเห็นแต่ผู้เฒ่านี่ล่ะผู้เฒ่ากินข้าวแซ่บ พุ่นน่ะสดก๋วยเตี๋ยวจ้าสดก๋วยเตี๋ยว แล้วกินได้อีหลีได้อีแม่ข่อยแล้วกินข้าวทีละสองจานพุ่นนี่แล้วแซ่บ
ต้มกินน้ำมันพวก
นั่นหลานกินข้าวเบิดจานอีกแล้วเอาอีกข้าวอีกว่าต้น อิ่มแล้วต้นอิ่มแล้ว ชิมเด อีกผู้หนึ่ง กินข้าวก็ตำแตงกินเป็นหมู่ย่าย